ครับพ่อเราโดนแล้วนะครับ ส่งสายแล้วนะครับ
โอ้ว้าว มันนานเกินนะมันปล่อยก่อนเห็นไหม
แก้ตัวไปแก้ตัวไปแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ ตกลงคืออะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห มาให้ดูวัดกิ่งไม้นะนะ <laughs> อยู่ดีๆก็เรียกมาเรียกมา
เนี่ย
ถุยเหรอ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 ไม่ให้ถุยอ่ะพอมันจะพอมันจะอ้าปากถุยก็วัดเลยวัดเลยพอวัดป่าวัดอย่างงี้ วัดป่าวัดอย่างงี้เย่เย่
กูกินเอ้ยกูกินหนอนแล้วนะ
นี่ครับ ทานโอกุมาคาเรียกับการเท็กซัส ลอกเคอร์รอสนะครับ
โอ้ยกินไอ้เหี้ยหนอนหางตู้หมีไอ้ฟาด
บิวลูกปืนมาใหม่